พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
บทอ่านจากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญยอห์น
ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าค่ะ
เวลานั้นพระเยซูเจ้าตรัสกับประชาชนชาวยิวว่า ทุกคนที่พระบิดาทรงมอบให้เรา จะมาหาเรา และผู้ที่มาหาเรา เราจะไม่ผลักไสไปเลย เพราะเราลงมาจากสวรรค์ มิใช่เพื่อทำตามใจของเรา แต่เพื่อทำตามพระประสงค์ของผู้ทรงส่งเรามา พระประสงค์ของผู้ทรงส่งเรามาก็คือ เราจะไม่สูญเสียผู้ใดที่พระองค์ทรงมอบให้แก่เรา แต่จะให้ผู้นั้นกลับคืนชีพในวันสุดท้าย พระประสงค์ของพระบิดาของเราก็คือ ทุกคนที่เห็นพระบุตร แล้วเชื่อในพระบุตร จะมีชีวิตนิรันดร และเราจะให้เขากลับคืนชีพในวันสุดท้าย พระวาจาของพระเจ้า
ขอพระคริสตเจ้าทรงพระเจริญเถิด
พี่น้อง ทุกๆปี พวกเราลูกหลานชาวท่าแร่ กลับมา และพากันมา จุดเทียน ให้กับผู้ล่วงลับ เราเข้ามาในสถานที่แห่งนี้ เราจะรู้สึกว่าที่นี่เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ อย่างที่เราเรียกว่าป่าศักดิ์สิทธิ์ เพราะว่าเป็นที่นอน เป็นที่ฝังศพของ บรรพบุรุษของเรา บุคคลที่เรารัก นอกจากนั้น เราเข้ามาที่นี่ เราก็ รู้สึกว่า เราต้องการที่จะไปจุดเทียน สวดภาวนา ตามหลุมศพต่างๆของญาติพี่น้องของเรา สิ่งที่สำคัญ ที่เป็นแก่นของ วันนี้ก็คือบูชามิสา พี่น้องเราไปจุดเทียน เป็นสัญลักษณ์ของคำภาวนา เราหยุดอยู่สักครู่ สวดภาวนาสั้นๆ หรืออาจจะด้วยบทข้าแต่พระบิดา วันทามาริยาก็ดี แต่สิ่งสำคัญคือ บูชามิสา ซึ่งสำคัญที่สุดสำคัญกว่า ดังนั้น ก็ขอเชิญชวนพวกเราทุกๆคน ได้ร่วมจิตร่วมใจในบูชามิสา สิ่งที่ ผู้ล่วงลับต้องการมากที่สุดก็คือบูชามิสานั่นแหละพี่น้อง เวลาที่ เรามาที่นี่ เรามักจะร้องเพลง สวรรค์เป็นนิรันดร เป็นต้นเวลาที่เรา มีมิสาหน้าศพ เราสวดภาวนาหน้าศพ เรามาที่นี่เรามักจะ ร้องเพลงสวรรค์เป็นนิรันดร นั่นแสดงว่า เป้าหมายของเราทุกๆคน ก็คือสวรรค์ พระเป็นเจ้าพระองค์ทรงสร้างเรามา ไม่ใช่เพื่อ ชีวิตอยู่ในโลกนี้ตลอดไป แต่พระองค์ทรงสร้างเรามาเพื่อสวรรค์ ดังนั้นในพระคัมภีร์จึงบอกว่า บ้านเมืองของเรา อยู่ในสวรรค์ หรือพูดง่ายๆก็คือ บ้านแท้ของเราคือเมืองสวรรค์ ดังนั้น เราทุกๆคน เราจะต้อง ไปให้ถึง พระเป็นเจ้าพระองค์ทรงให้ชีวิตเรามานะพี่น้อง เราไม่ลืมจุดนี้ว่าชีวิตของเรานั้นมาจากพระเป็นเจ้า เป็นของพระเป็นเจ้า และสักวันหนึ่ง เราก็ต้องกลับไปหาพระ เหมือนอย่าง ทุกๆคนนี่แหละ ที่เราพากันไปจุดเทียนให้นี่ ญาติพี่น้องของเราก็ดีบุคคลต่างๆก็ดี เขาก็เคยมีชีวิตอยู่กับเรา แต่เวลานี้เขามานอนที่นี่ ดังนั้นสักวันหนึ่งเราก็ต้องมานอนที่นี่เหมือนกัน ดังนั้นขณะที่เราดำเนินชีวิต เราทุกคนเป็นผู้เดินทาง เราเป็นผู้เดินทาง แต่ทว่าขอให้เรารู้ว่าเป้าหมายของเราคือที่ไหน ขอให้ใจของเราปักอยู่ที่เมืองสวรรค์ พี่น้อง บรรดานักบุญทั้งหลายในสวรรค์ เรารู้ว่าหมายถึง บุคคลที่ พระศาสนจักรประกาศให้เป็นนักบุญ ที่เรารับศีลล้างบาปและเราเลือกเอาเป็นองค์อุปถัมภ์ของเรา แต่ก็ยังมีนักบุญอีกมากมาย ในสวรรค์นักบุญทั้งหลาย ที่ อาจจะหมายถึง ปู่ย่าตายายของเราก็ได้ เหมือนอย่างที่เรา ตั้งชื่อให้ศาลาแห่งนี้ว่า ศาลานักบุญทั้งหลาย เพราะฉะนั้นนักบุญทั้งหลาย เป็นบุคคลที่พระศาสนาจักรประกาศบ้าง และไม่ได้ประกาศ นักบุญทั้งหลายเหล่านั้นคือใคร ก็คือผู้ที่เจริญชีวิตในโลกนี้ มีความเชื่อความศรัทธาซื่อสัตย์ต่อพระเยซูเจ้าจนตลอดชีวิต และเขาเหล่านั้นผ่านการชำระวิญญาณมาแล้ว อาจจะผ่านการชำระในที่เราเรียกว่าวิญญาณในไฟชำระ หรือผ่านการชำระในโลกนี้ ผ่านทางความยากลำบาก ความทุกข์ทรมาน ที่เรามองว่าเป็นกางเขน ที่เราจะต้องแบกไปกับพระเยซูเจ้า เรามองว่าความยากลำบากความทุกข์ความทรมาน ปัญหาและน้ำตาในชีวิตของเราแต่ละคนนั้น เราถือว่า เราร่วมพระทรมานกับพระเยซูเจ้า เราให้พระเยซูเจ้าชำระวิญญาณของเรา อภัยบาปของเรา เพราะฉะนั้นนักบุญทั้งหลายพี่น้อง ไม่ใช่ว่าเป็นคนที่ ไม่มีอดีต บางครั้งเขาก็เป็นบุคคลที่มีความบกพร่อง ความผิดบาปเหมือนเรานั่นแหละ ในเวลาเดียวกัน ก็เตือนจิตเตือนใจเราทุกคนพี่น้อง ว่าขณะที่เราเป็นผู้เดินทางในโลกนี้ พระเยซูเจ้าบอกกับเราเสมอว่า จงเตรียมตัว เตรียมพร้อมอยู่เสมอ เหมือนดั่งคนใช้ ที่รอคอยนายกลับมา พระเยซูเจ้าเตือนใจเราเสมอ ขณะที่เราเดินทางในโลกนี้ ขอให้เรารู้จักกลับใจ กลับใจหมายความว่า เราเดินไปแล้ว ถ้าเรารู้ว่าเราหลงทาง หรือว่าเราออกนอกลู่นอกทางของพระเป็นเจ้า ให้เรายูเทิร์น ให้เรากลับมาใหม่ ให้เราเปลี่ยนแปลงชีวิตของเรา เพราะฉะนั้นพี่น้องพระเยซูเจ้าบอกกับเรา ว่าเพื่อที่เราจะได้ไปให้ถึงเป้าหมาย ที่พระเป็นเจ้าได้ทรงมีแผนการไว้สำหรับเราทุกคนนั้น ก็ขอให้เรารู้จักกลับใจเสมอ ให้เรารู้จักที่จะรักษาความเชื่อของเราไว้ จนตลอดชีวิต พี่น้อง เราทุกๆคน นะที่ นั่งอยู่ที่นี่หรือที่มาที่นี่ เราก็มีความบกพร่องความอ่อนแอด้วยกันทั้งนั้นแหละ แต่สิ่งสำคัญก็คือขอให้เรารู้จักกลับใจ รู้จักกลับมาหาพระ นี่คือสิ่งที่พระเยซูเจ้าทรงต้องการจากเรา ดังนั้นในโอกาสที่เรามาร่วมมิสซาที่ป่าศักดิ์สิทธิ์นะ พวกเราชาวท่าแร่เราไม่คุ้นเคยกับคำว่าสุสานศักดิ์สิทธิ์นะเรามักจะเรียกว่าป่าศักดิ์สิทธิ์นะ ขอให้เราทุกๆคนที่มาที่นี่ ขอให้เราพยายาม ดำเนินชีวิต อยู่ในศีลในพรของพระเสมอ ไม่ว่าเราจะ อยู่ในท่าแร่ หรือว่าเราจะไปอยู่ที่ต่างๆนะ ขอให้เราอย่าได้ลืมพระเป็นเจ้าในชีวิตของเรา คุณพ่อประทับใจ เวลาที่ไปเห็นลูกหลานชาวท่าแร่ ตามวัดในกรุงเทพ หรือว่าตามวัดที่อื่น แล้วลูกหลานชาวท่าแร่ก็บอกว่าไปวัดนั้นไปวัดนี้ นะคุณพ่อจะถามว่าเออมาอยู่ที่กรุงเทพพวกเราไปวัดที่ไหน หลายคนก็บอกว่าไปวัด ที่ลาดพร้าวบ้าง ไปวัดที่ บางบัวทองบ้างและอื่นๆคุณพ่อก็ดีใจที่ว่าพวกเราไปอยู่ที่ไหน พวกเราก็ไม่ทิ้งพระ ไม่ทิ้งความเชื่อ ขอให้เราทุกๆคน ซึ่งรับศีลล้างบาปแล้ว ขอให้เรา อย่าได้เป็นคริสตังแต่ชื่อนะเพียงแค่มีใบรับศีลล้างบาป แต่ขอให้เราเป็นคริสตังที่แท้จริง ก็คือเป็นคริสตังที่ปฏิบัติ มีความเชื่อความศรัทธาในพระเป็นเจ้าอย่างแท้จริง นะ ดังนี้ การที่เรามาจุดเทียนให้พ่อแม่ของเรา ปู่ย่าตายายญาติพี่น้องของเราก็จะมีความหมาย ไม่งั้น ถ้าเราทิ้งความเชื่อทิ้งพระ รับศีลล้างบาปเรียนคำสอนมาตั้งแต่เด็กแล้ว แต่ถ้าว่าทุกวันนี้ วัดวาเราไม่ไปแล้วไปอยู่ที่ไหนเราก็ไม่ไปวัดแล้ว สวดภาวนาก็ลืมหมดแล้วบทวันทามาริอาก็ลืมหมดแล้ว เสร็จแล้วปีละครั้งเรามาจุดเทียนให้พ่อแม่ของเรา บางครั้งสิ่งนี้ก็อาจจะ ไม่มีความหมาย ไม่ใช่สิ่งที่พ่อแม่ของเราพอใจนะ มีครั้งหนึ่งคุณพ่อขอยกตัวอย่าง เวลาที่คุณพ่อเป็นเจ้าวัดที่ท่าแร่ ลูกหลานชาวท่าแร่ครอบครัวหนึ่ง มาเชิญให้คุณพ่อ ไปเสกหลุม ไปสวดกับเขา แต่เวลา มาเชิญคุณพ่อ ลูกหลานชาวท่าแร่เรียกคุณพ่อว่าหลวงพ่อ หลวงพ่อ เชิญไปสวด คุณพ่อเลยถามว่าพวกเราเป็นคนที่ไหนเป็นคนท่าแร่ เรียนคำสอนมาตั้งแต่เด็ก เออทำไมเรียกหลวงพ่อล่ะทีนี้นะ เสร็จแล้วคุณพ่อก็มาที่ป่าศักดิ์สิทธิ์ คุณพ่อพาสวดวันทามาริยา ไม่มีใครสวดกับคุณพ่อสักคน คุณพ่อเลยถามว่าเอ้าทำไมไม่สวดกับคุณพ่อ ลืมหมดแล้ว บทแค่บทง่ายๆ บทที่เราท่องมาตั้งแต่เด็ก วันทามาริยาน่ะเขาบอกคุณพ่อว่าลืมหมดแล้ว เพราะว่าเขาทิ้งวัดทิ้งวาไปแล้ว ก็เลยทำให้คุณพ่อรู้สึกว่า นี่แหละบางครั้งเรา ไม่หนักแน่นในความเชื่อ และ เราคิดถึงพ่อแม่ของเรา เราอยากมาจุดเทียนเหมือนวันนี้แหละ แต่เราลืมไปว่าพ่อแม่นะสอนอะไรเรา พ่อแม่นะฝากมรดกอะไรไว้ให้เรา มรดกนั้นคือความเชื่อความศรัทธาต่อพระเป็นเจ้า ดังนั้น พ่อแม่ของเราให้คำสอนที่ฉลาดมาก คือสอนให้เรารู้ว่าไปสวรรค์ไปยังไงดูตัวอย่าง ดังนั้นเวลาที่เราทุกคนซึ่งทำมาหากินเดินทางในโลกนี้ ขอให้เราอย่าได้หลง และก็คิดว่าสิ่งภายนอกนั้นสำคัญกว่าพระเป็นเจ้า ถ้าไม่มีพระเป็นเจ้าเราก็ไม่มีวันนี้ พระเป็นเจ้าทรงอวยพรชีวิตของเรา บางที เราทำมาหากินทุกวันนี้ได้ดิบได้ดี อาจจะเป็นเพราะความเชื่อความศรัทธาของพ่อแม่ก็ได้ พ่อแม่สวดให้เรา ทำบุญไว้ให้ลูกหลาน ดังนั้นพี่น้อง วันนี้คุณพ่อจึงอยากจะให้เรา นอกจากมาระลึกถึงผู้ล่วงลับ สวดภาวนา ร่วมมิสซาทำบุญให้แล้ว พ่อก็ยังอยากจะให้โอกาสนี้ เป็นโอกาสที่เราลูกหลานชาวท่าแร่ จะได้รื้อฟื้น รื้อฟื้นความเชื่อของตัวเอง ว่าเรานั้นเกิดมาจากไหน เราโตมาจากไหน เราโตมาจากวัด เป็นเด็กพ่อแม่ส่งมาเรียนคำสอนแล้ว ดังนั้นขอให้เราทุกๆคนอย่าได้ลืมพระคุณพระพรอันนี้ ที่พระเป็นเจ้าประทานให้กับเรา ขอให้เราทุกๆคน ได้เป็นคริสตชนเป็นศิษย์ที่แท้จริงของพระเยซูเจ้า ขอพระเยซูเจ้าทรงอวยพระพรพี่น้องทุกๆคน